สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆที่บาห์เรนนะคะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบจะพาเพื่อนไปปลูกข่ากันนะคะ แต่ว่าเราจะปลูกข่าจากหัวแบบนี้นะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาดเนาะ เราซื้อมาเป็นแพ็คนะคะ วันนั้นเราไปซื้อที่ร้านอินเดียนะคะ เป็นร้านอินเดีย แต่ว่าของเนี่ยนะคะ เป็นของไทยเนาะ ของไทยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ไทยแลนด์นะคะ เราก็จะนำไปปลูก แต่วันนี้นะคะ เราจะมาเลือกหัวที่จะสามารถนำไปปลูกได้นะคะ เนื่องจากเราไม่มีข่าพันธุ์ข่านะคะ ไปปลูก เราวิธีการเลือกนะคะ เพื่อนๆจะเห็นตานะคะ เนี่ยค่ะ ตาเขาตรงนี้นะคะ เขาจะมีหน่อแตกขึ้นมาเนาะ แต่เราจะเลือกเอาตาที่เขาไม่เสียไม่เน่าแล้วก็ไม่มีปัญหานะคะ นี่นะ นี่ยังใช้ได้อยู่นะคะ ระยะเวลาในการงอกนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ1เดือน นี่ค่ะ แม่เจี๊ยบก็เลือกเรียบร้อยแล้วเนาะ ยาวแบบนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ไม่งอกแน่นอนค่ะ เนี่ย อันนี้ไม่งอกนะคะ เนี่ย เราก็เลือกนะคะ อันนี้ก็น่าจะพอได้อยู่นะ เสี่ยงๆดูนะคะ เพราะว่าเราซื้อมามันก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เริ่มที่จะเปื่อยยุ่ยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นบางหัวแค่นั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ลองดูเนาะ แม่เจี๊ยบตั้งใจซื้อมาขยายพันธุ์นะคะ แต่ว่ามันแบบ มันไม่ค่อยมีแบบว่า ช่วงแง่งเขาอะ ไม่ค่อยมีหน่อนะคะ ไม่มีตานะคะ ไม่ค่อยมีตาเนาะ อันนี้จะลองดูนะคะ ตัวที่ไม่มีตานะ แม่เจี๊ยบก็จะลองดูเหมือนกันนะคะ ปกติเคยปลูกแต่แบบที่มีตาเนาะ แต่ว่ามารอบนี้ตาเขาอะคือมันจะเริ่มเน่านะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาดินใส่ในกระถางเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นกระถางชำเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหัวข่าของเราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเนาะ โอ้ กระถางเล็กไปนะคะ ไม่เป็นไร กระถางเล็กเราก็ใส่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เอาใส่ทางนอน ทางขวางแบบนี้เนาะ แล้วก็ดินกลบนะคะ กลบให้มิดหัวนะ อย่าให้หัวเขาโผล่ขึ้นมานะ เดี๋ยวเขาจะโดนแดด เดี๋ยวหัวแห้งนะคะ ถ้าประเทศไหนที่ไม่มีแดดแรงเหมือนที่บาห์เรนก็ไม่เป็นไรนะ แต่ที่บาห์เรนนี่คือแดดแรงนะคะ อันนี้คือมันไม่มิดนะ แม่เจี๊ยบก็เลยปล่อยเอาไว้นะคะ หรือใครเอาไว้ในร่มก็ไม่เป็นไรนะ แต่ของแม่เจี๊ยบเนี่ยแดดมันมาตลอดนะคะ นี่ค่ะแม่เจี๊ยบจะทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะได้หน่อเขาจะได้แตกขึ้นมาได้นะ ถ้าเกิดแม่เจี๊ยบเอานอนวางแบบนี้นะคะ มันก็จะไปดันตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะลำบากนะคะ นี่ค่ะ เอาขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เราพลิกแพลงได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องตามเป๊ะๆ ไม่ต้องตามหัวเขาเป๊ะๆนะคะ นี่ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เขาไม่มีเลยนะคะ มีอยู่นี่นิดเดียวนี่ แม่จะใส่ตรงนี้นะคะ ชำเอาไว้ในดิน ประมาณ1เดือนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ รดน้ำตามปกตินะคะ รดน้ำตามปกติ มีอีกหนึ่งนะคะ 1 เดือนต่อไปเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆของบาห์เรนนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะ วันนี้พามาอัปเดตค่ะ ที่เราเพาะไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ ตอนนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเนาะ ค่ะ ที่เราเอามาเพาะนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ 1 เดือนผ่านไป เขาเจริญเติบโตได้ดีเนาะ หัวเขานะคะ ก็ยังคงเขียวเหมือนเดิม แล้วก็จะมีลำต้นนะคะ แตกขึ้นมา มีหน่อ มีลำต้นแตกขึ้นมา ก็พร้อมที่จะย้ายลงดินได้นะคะ ตัวนี้ไม่เน่านะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรงอกขึ้นมา เพราะว่าตอนที่เราเอามา อุ้ยดูนี่ บังอาจมาก ต่อหน้าต่อตาเลยนี่ หอยเจดีนะคะ เยอะมาก มากินผักของเรา ขออนุญาตบี้นะ โอ้ย แข็งมาก นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ตัวนี้มีรากแล้วนะ ดูรากเขางอกออกมาแล้วเนี่ย หักนะคะ รากเขาหักเมื่อกี้เนี่ย ไม่จะดึงขึ้นมา เนี่ยค่ะ มีรากแล้ว ตรงนี้เขาพร้อมที่จะ เนี่ย พร้อมที่จะโตแล้วนะคะ แล้วก็มีรากตรงนี้เนาะ อุ๊ย ทำไมเร็วจัง รอบที่แล้วนะ จะบอกว่ารอบที่แล้วที่เราปลูกค่ะ เนี่ยค่ะ ลำต้นสูงมากเลยนะ สูงมากๆเลย จนประมาณนี้ แล้วก็มีใบด้วยนะคะ พอเราย้ายลงดินก็ยังไม่มีรากนะคะ อ้อ หรือว่ามันแล้วแต่หัวนะ นี่รากเขานะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเห็นได้ว่ามีรากนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะโตเนาะ นี่ เพราะว่าตอนที่เราปลูกเขาไม่มีแง่งนะคะ อย่างที่แม่จะบอกเนาะ เวลาจะปลูกข่าเนี่ยนะคะ ต้องเลือกเอาตัวที่มีแง่งนะคะ ตัวที่มีเนี่ยค่ะ มีแง่งแบบนี้นะคะ ลำต้นที่เขาจะโตขึ้นมาเป็นลำต้นนะเนาะ เขาเรียกอะไรอะ นั่นนะคะ พวกนี้จะไม่สำคัญนะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะไม่สามารถที่จะ มีต้นที่จะแตกออกมาได้เนาะ มียอดอ่อน มีลำต้นที่แตกออกมาได้นะคะ มีตาที่จะทำให้เขาโตขึ้นมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นนี่กำลังนะคะกำลัง เดี๋ยววันนี้จะไปหาที่ปลูกนะคะ นี่ค่ะ ถ้ากลบดินไม่มิดนะคะ กลบดินไม่มิดน่ะ เพื่อนๆสังเกตดูว่า เนี่ย เขาจะแห้งนะคะ ตรงนี้เขาจะแห้ง เขาจะแห้งมากเลย แต่ตัวนี้ทำไมเขาไม่แห้ง ก็เพราะว่าแม่เจี๊ยบเอาใบไม้นะคะ ใบมะเขือที่เขาร่วงลงมาเนี่ยเขามาปิดตรงนี้เนาะเขาก็จะไม่โดนแสงนะคะ เขาก็จะไม่แห้ง เมื่อกี้เพิ่งจะเอาออก เพราะว่าถ้าไม่เอาออกนะคะ หอยเจดีมาอาศัยอยู่ด้านล่างนะคะ ก็มากัดกินเนาะ ก็เลยต้องเอาออกนะคะ ส่วนพวกนี้ก็ปล่อยธรรมชาตินะคะ เนี่ยปล่อยธรรมชาติมีอยู่กระถางนึงนะเขาเน่านะคะแม่เจี๊ยบก็เลยเอาไปเท ทิ้งนะคะ ตัวนี้ ไม่มีทีท่าว่าจะ งอก เพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีตานะคะ นี่ค่ะให้ดูนะ ตัวนี้ไม่มีตานะ นี่เป็นขาที่ไม่มีตานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือพริกมางอกในกระถางของ ข่าของเรานะคะ อันนี้ไม่มีตานะคะเพื่อนๆสังเกตดูว่าไม่มีตานะ มีแต่แง่งนะ นี่ค่ะ คือเอามาก็เป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเขาก็จะเน่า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 ไปเรื่อยๆนะจนหมดแล้วก็แห้ง แล้วก็กลายเป็นดินนะคะ ย่อยสลายกลายเป็นดินเนาะ ก็คือไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้ายลงในดิน เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีราก กี่ต้นเนาะ ไปกันเลย ตอนนี้พาเพื่อนๆมาย้ายข่าตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็เที่ยงเนาะ ก็แดดจะร้อนหน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะแดดร้อนมาก ตรงนี้แม่จะปลูกเป็น ผักชีไปเรื่อย ย้ายมาจากฝั่งนู้นนะคะ มา ด้านล่างจะเป็นพวกเศษของ เป็นเศษของเนี่ยนะคะ เนี่ยยังย่อยไม่หมดนะ เพิ่งจะได้ประมาณ4 วันเอง เศษของตำลึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายตัวที่ต้นโตก่อนเนาะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้เนาะ มุมนี้ก็จะไม่โดน เขาก็จะไม่ โดนแสงสักเท่าไหร่นะ ค่ะ รอบที่แล้วเราปลูกในกระถางไม่ค่อยรอดนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายลงปลูกด้านล่างเลย เดี๋ยวเราจะ ได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ จะได้ไม่ต้องเสียทิ้ง นี่นะคะ ก็เป็นวิธีการเพาะแบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้เราก็สิ้นสุดการเพาะแล้วเนาะ เราก็จะย้ายลงนะคะ ย้ายลงตรงนี้เนาะนะคะ ตัวนี้ก็มีรากเนาะ อันนี้มีรากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงข้างๆกัน จะให้แบบเป็นกอเดียวกันตรงนี้ไปเลย ฝังเอาไว้ตรงนี้เนาะ ส่วนตัวนี้เนาะ ตัวนี้ จะดึงขึ้นมานะคะ ปุ๊บ ตัวนี้มีรากแล้วนะ รู้สึกว่าดินแน่นๆนะคะ ตัวนี้มีรากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมรากยาวเลย นี่นะคะ รากยาวเลย ก็จะปลูกไว้ข้างๆกันเนาะ ให้เป็นกอเดียวกันไปเลย ไม่ต้องแยกนะคะ เดี๋ยวรากขาด เดี๋ยวยังไงดีอะ ปลูกให้เป็นแนวยาวแบบนี้เนาะ ตัวนี้ยังไม่มีรากนะคะ ยังไม่มีราก เดี๋ยวเราจะถมไปตรงนี้เลย อึ๊บ ใส่ตรงนี้ไปเลยเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รดน้ำเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ระหว่างนี้ แต่ว่าเราจะต้องหา อะไรมาวางไว้นะ ไม่งั้นน้องเหมียวนะคะ จะมาขุด ตัวนี้ดินที่เหลือนะคะ ดินที่เหลือก็จะเทลงไปเลย นี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดินเขายุบ เพราะว่าด้านล่างอาจจะเป็นพวก เถา ด้านล่างนะคะ จะเป็นพวก ต้นตำลึงเนาะ อุ้ย <laughs> มีไส้เดือนเยอะเลยนะคะ นี่ไส้เดือน ด้านล่างจะเป็นพวกเศษตำลึงเนาะ เราก็จะเอาอะไรมาวางเอาไว้ตรงนี้นะคะ ป้องกันไม่ให้น้องเหมียว มาวุ่นวายกับ กระถางของเรา มาวุ่นวายกับ ผักของเราเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ใช้ระยะเวลา1เดือนเต็มเนาะ ในการปลูกข่านะคะ ปีนี้เราก็จะได้กินข่าที่เราปลูกเอง จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ ทุกๆปีเราก็ซื้อ ปีที่แล้วเราก็ปลูกต้นสวยมากนะคะ มาจากเมืองไทย แต่ว่าเสียดายตรงที่ปลูกในกระถางแล้ว มีช่วงนึงไม่ได้รดน้ำนะคะ เขาตาย เสียดายมาก ก็พยายามเพาะมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะ เพราะว่า ข่าเวลาเราซื้อมาจากร้านนะคะ บางทีเขาจะไม่มีตาเลย เขาจะตัดตาทิ้งนะคะ ไม่รู้ทำไมนะ เวลาเราซื้อจากร้านมา แต่บางครั้งโชคดีนะคะ โชคดีซื้อมาแล้วก็มีตาเข้ามาเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ตัดทิ้ง ก็จะมีแบบว่าเขาตัดทิ้งด้วยนะ รอบนี้เราถือว่าโชคดีนะคะ วันนี้พามาอัปเดตข่าที่เราย้ายลงเมื่อ อาทิตย์หรือ2อาทิตย์ไม่แน่ใจนะคะ ประมาณ10กว่าวันนี่แหละ ได้ประมาณ10กว่าวันนะคะ ตัวนี้ ยังไม่แน่ใจว่าจะโตให้หรือเปล่านะคะ แต่อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่เห็นงอกเลย ไม่มีนะคะ ไม่มี ส่วนตัวนี้ก็การเจริญเติบโตถือว่าโอเคนะคะ แค่ต้นเดียวเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆทยอย แตกขึ้นมาเนาะ เพราะว่าในเมื่อเขามีต้นเดียวเนี่ยนะคะ เขาก็จะแตกแขนงแตกหน่อใหม่ ถ้าเกิดตัวนี้เขาไม่รอดเนาะ แต่ว่าก็ภาวนาให้เขารอดนะคะ น่าจะโอเคอยู่หรอก แต่ว่าอาจจะโตช้านะคะ เพราะว่าไม่ใช่เอากระถางมา ปิดเอาไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่ากันน้องเหมียว กันป้องกันน้องเหมียวไม่ให้มาขุดบริเวณนี้ เดี๋ยวเขาจะขุดข่าขึ้นมาเนาะ ยิ่งมีแค่ต้นเดียวแล้วก็ปลูกยากมากด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือหน่อเล็กๆเนี่ย ยังไม่โตนะคะ ถ้าเขาเป็นแบบนี้เขาจะใช้เวลานานมากนะคะ ในการสร้างหน่อขึ้นมา เพราะว่าเขาต้องสร้างราก ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวรากเขาแข็งแรงนะคะ หน่อเขาก็จะ ขึ้นมาได้สวยเลย เมื่อวานเราก็มาดูก็มีรากใหม่นะคะ ผุดขึ้นมาตรงนี้ มีรากใหม่นะคะ งอกขึ้นมา แตกขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้พามาอัปเดตนะคะ ผล จากการที่เราชำข่านะคะ จากหัวที่ซื้อมาจากตลาดนะ ลองดูนะ ถ้าใครปลูกแล้วไม่ได้กินนะคะ ไม่งอก หรือใครไม่มีข่ากินนะคะ ลองซื้อมานะ ข่าเหี่ยวๆก็ทำได้นะคะ ซื้อมาจากตลาดแบบเป็นแพ็คนี่แหละ แม่เจ้าซื้อมาก็มีอาการเหี่ยว เพราะว่าอยู่กับเขาก็หลายวัน พอมาอยู่กับเราก็หลายวันเหมือนกันนะคะ เข้าตู้เย็นเอาไว้ นึกได้ตอนไหนนะก็ออกมาชำตอนนั้น ขอแค่เขาไม่เน่านะคะ ตรงที่หน่อที่เขาจะเกิดอ่ะ ไม่เน่าก็ไม่เปื่อยอ่ะ พูดง่ายๆ เหี่ยวก็ยังโอเค แต่ว่าถ้าเปื่อยนะคะ ถ้าข่าหัวไหนที่เปื่อยแล้วอ่ะ ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนหัวใหม่ทันทีนะคะ ขออย่างเดียวไม่ให้ยุ่ย ไม่ให้เปื่อยแค่นั้นนะคะ ถึงจะเหี่ยวเราไปแช่น้ำเอาไว้ เขาก็กลับมาฟื้นคืนชีพกลับมาเหมือนเดิมเนาะ นี่นะคะ วิธีการปลูกแบบง่ายๆ ก็ ช่องของทัชชาคนรักเกษตรเนี่ยก็เคยทำวิดีโอไปแล้ว2รอบนะคะ รอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่3เนาะ ที่ทำให้ดูนะคะ ถ้าใคร ดูคลิปนี้แล้วยังไม่โอเคนะคะ ก็กลับไปดูคลิป อื่นๆได้นะ ก็เป็นแนวทางนะคะ ให้กับเพื่อนๆ คนไหนที่อยู่ต่างแดน หรือคนไหนที่อยู่ตึกอยู่คอนโด ไม่สามารถที่จะมีหัวพันข่านะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งๆ ไว้รอคลิปวิดีโอหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและรับชม เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ